สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านคุณครับ
ฮ่าฮ่า อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ร้านนี้มีเครื่องดื่มอร่อยๆและเมนูรักสุขภาพนะครับและที่สำคัญก็มีผักสลัดด้วยนั่นเองเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยครับ โอ้โหผมเองเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะเป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นฟาร์มผักออร์แกนิกนะครับที่นี่นะครับปลูกผักออร์แกนิกหลายชนิดเลยด้วยกันนะครับตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่เป็นสายสุขภาพต้องการที่จะซื้อผักออร์แกนิกนะครับไว้ทำกับข้าวหรือไว้ ทำสลัดนะฮะแนะนำเลยสำหรับร้านนี้ครับเรามาดูบรรยากาศข้างในกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ มาเปิดหน้าต่างรับลมกันนิดนึงนะครับผมแหมสดชื่นจริงๆครับต้องบอกแบบนี้ว่าร้านนี้นะครับผม ตกแต่งได้น่านั่งจริงๆสำหรับใครที่อยากจะทานกาแฟนะครับแล้วมานั่งพักผ่อน ลืมบอกไปนะครับผมคาเฟ่นี้นะครับผมมีฟิตเนสด้วยนะอย่าตกใจครับจริงๆเขามีฟิตเนสด้วยเดี๋ยวเราตามกันขึ้นไปดูด้วยว่ามีอะไรบ้างนั่นเองครับ ร้าน Khun Fitness&Cafe นะครับผมสำหรับใครที่อยากเป็น member เนี่ยมีทั้งแบบรายวันรายเดือนและรายปีครับและที่สำคัญก็มีเครื่องดื่มอีกมากมายนานาชนิดเลยเป็นเมนูรักสุขภาพด้วยนั่นเองครับแล้วก็เมนูเครื่องดื่มเนี่ยเยอะแยะมากๆเลยครับเอาเป็นว่าอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเรามีโซนออกกำลังกายอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมครับ โซนนี้เป็นโซนห้องน้ำนะครับผมสำหรับอาบน้ำนะครับแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะเป็นโซนชั้น2นั่นเองครับเดินผ่านมานะครับก็จะเจอเครื่องเล่นนะครับตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของการเล่นเน้นเกี่ยวกับขานั่นเองครับด้านหน้าของผมก็จะเป็นห้องนะครับผมซึ่งมีลู่วิ่งแล้วก็ที่ปั่นจักรยานนั่นเองครับ สาวๆหนุ่มๆรักสุขภาพท่านไหนที่ต้องการวิ่งได้เหงื่อ เชิญเลยครับเดี๋ยวเราเข้ามาลองดูกันนิดนึงนะครับว่ามันจะเหนื่อยสมชื่อไหมต้องบอกแบบนี้นะฮะกด ระดับความชัน start แล้วก็ปรับระดับของเราตามใจชอบของเราได้เลยนั่นเองครับเหนื่อยอยู่นะต้องบอกแบบนี้เลยว่าเหงื่อออกมากๆเลยสำหรับเครื่องเล่นนี้นะเพราะผมก็เล่นอยู่ทุกวันนะครับ ลงมาที่ชั้น1นะครับสำหรับฟิตเนสนี้ก็มีอุปกรณ์มากมายเลยครับผมให้เล่นนะครับและที่สำคัญได้ทุกสัดส่วนจริงๆสำหรับใครที่ต้องการเน้นหน้าอกหลังไหล่ครอบคลุมจริงๆสำหรับฟิตเนสนี้ครับที่สำคัญเจ้าของร้านนะครับและพี่ member ทุกคนที่นี่นะครับเป็นมิตรจริงๆครับดูแลเราดีทั้งหมดเลยสอนโดยที่ไม่ได้คิดเงินอะไรเพิ่มเลยอันแน่นะฮะแอบถ่ายตัวเองนิดนึงนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่าดีจริงๆสำหรับฟิตเนสนี้ฮะใครที่หาพื้นที่ออกกำลังกายอยู่สามารถมาออกกำลังกายที่ Khun Fitness&Cafe ได้ครับ หากสนใจเครื่องดื่มออกกำลังกายฟิตเนสคาเฟ่ที่นี่ตอบโจทย์จริงๆครับวันนี้เคนขออนุญาตจบการรีวิวไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ